เธอเป็นคนกรุงเทพใช่ไหม
ครับ
เราว่าสำเนียงเธอไม่เหมือนคนต่างจังหวัดหรอกสำเนียงเธอคนกรุงเทพ
ใช่ผมเป็นคนกรุงเทพ Nope. กรุงเทพอีไม่เชื่อบอว่าผมเป็นคนกรุงเทพ ภาษาพอได้ครับได้แค่สองภาษาเนาะ ตตลาดตะรัวติงมาลว
อะไรนะ
ตตลาดตะรัวตะรัวติงมาลว
ไปตลาดเจอตำรวจใช่ไหม
ไปตลาดไปหาซื้อผัก
<laughs>
อ่า
ที่บอกว่าตำรวจเพราะว่าได้ยินตำรวจตำรวจเนี่ยฉันเลยคิดว่าไม่ต้องเจอตำรวจแน่ๆเลยวะ
อ่ะ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand.
มันก็แบบ แคมปิ้งตกปลา ไงพี่อ้อม
And damn,
แคมปิ้ง ตกปลาไง
I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly.
อืม ได้พี่เราตรงนี้ก็ได้
I'm willing to put in the fucking hours it takes to get some power.
เฝ้าดูงู เหลือมมากิน
Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers.
บรรยากาศ สมัยเก่าเลยเนาะหลังบ้านเนี่ย ตอนนี้เรา อยู่ที่แม่จันค่ะแล้วก็ทุกคนเนี่ยกินข้าวอิ่มเสร็จหมดเรียบร้อยทุกคนแล้ว
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
ทีนี้แต่ละคนน่ะต่างถิ่นต่างที่มาเลยอะเราก็เลยอยากรู้ว่าภาษาถิ่นของแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาคุยกันยังไงแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาพูดว่ายังไงอย่างน้องเลียมนี่มาจากสุรินทร์
ค่ะ
เขินไมค์อีกแล้วน่ะ
<chuckles>
ยิ้มอย่างเดียวน้องเลียมอะไรนะคำว่ากินข้าวภาษาสุรินทร์เขาเรียกว่าอะไร
จะพูดภาษาเขมรน่ะค่ะ จะพูดคำว่า โฮบาย อะค่ะ
โฮปบาย
ใช่ค่ะ
โฮปบายแปลว่ากินข้าว
โฮป ใช่ โฮป แปลว่ากิน บาย แปลว่าข้าวอะค่ะ
จะกินน้ำอ่ะ
กินน้ำก็ ผะตึ
ผะตึ
ใช่ค่ะ
โฮปบายผะตึ
ใช่
กินข้าวเสร็จแล้วก็กินน้ำนี่
ใช่
บ้านอยู่ติดชายแดนไหมน้อง
ไม่อะค่ะ
ไม่ติดนะน้องเรียมบอกว่าไม่ติดชายแดน
อยู่ ใช่ค่ะ
ฮะ
ไม่ติด
เห็นแฮมบอกว่าห่างตั้ง50-60 กิโลอยู่นี่ใช่ไหม
ห่างเยอะ
แต่ว่า ภาษาท้องถิ่นในพื้นที่เนาะในหมู่บ้านเขาจะคุยเป็นภาษา
ใช่ ใช่ ภาษาเขมรกับภาษาไทยค่ะ
เขมร กับภาษาไทยนี่
ส่วนมากหนูพูดภาษาไทยมากกว่า
เป็นไบลิงกัวสองภาษา
<chuckles>
บ้านอยู่สุรินทร์ก็ไม่ได้อยู่ในเขตของเขมรแล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้อ่ะไม่ได้อยู่ใกล้กัมพูชามากเนาะทำไมถึง
ค่ะ
เออมันอร่อยอ่ะมันไม่นึกว่ามันจะแข็งแต่มันไม่แข็ง
พูดภาษาเขมรได้ เพราะว่าคิดว่าในโรงเรียนเขาคงไม่มีสอนนะเขาคงจะสอนภาษากลางอย่างเดียวใช่ไหม
อ๋อ ไม่ค่ะ ใช่
เนาะ
น่าจะเป็นตอนเด็ก เหมือนจะเป็น อ่าผู้ใหญ่เขาพูดกันเราก็เหมือนพูดได้เอง
เหมือน เหมือนรุ่นปู่ย่าตายายเขาพูดมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วเหมือนเราพูดได้เองตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อเหมือนแบบว่า เราอยู
เหมือนเราซึมซับ
่ ใช่เราซึมซับมาตั้งแต่เด็กเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
เธอเป็นคนกรุงเทพใช่ไหม
ครับ
เราว่าสำเนียงเธอไม่เหมือนคนต่างจังหวัดหรอกสำเนียงเธอคนกรุงเทพ
ใช่ผมเป็นคนกรุงเทพ กรุงเทพอีไม่เชื่อบอว่าผมเป็นคนกรุงเทพ ภาษาพอได้ครับได้แค่สองภาษาเนาะ ตตลาดตะรัวติงมาลว
อะไรนะ
ตตลาดตะรัวติงมาลว
ไปตลาดเจอตำรวจใช่ไหม
ไปตลาดไปหาซื้อผัก
<laughs>
อ่า
ที่บอกว่าไปตำรวจเพราะว่าได้ยินตำรวจตำรวจเนี่ยก็เลยคิดว่าแม่งต้องเจอตำรวจแน่ๆเลยวะ
อ่ะ
นี่ภาษาเลยมั่งกินข้าวนะ
ฟังไม่ออกเลยภาษาเขมรนะ
สเลยเลยเจ้า
เอี่ยง
เลยเจ้า ภาษาเลย
เลยเจ้า
กินข้าว
กินข้าวแล้วไป
กินข้าวแล้วไป
อันนี้คือเป็นภาษาเลยผสม
นี่ฟังภาษาเลยแบบ original เลยอะฟังพี่ปุ๊ตอนนี้พี่ปุ๊ทำงานอยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่ที่เลยโรงพยาบาลเลยหลามแผนกไอซียู
ไอซียูแล้วบ้านอยู่ตรงไหนของจังหวัดเลยนะคะ
บ้านอยู่เข้าหลวง
เขา
อำเภอวังสะพุง
เดี๋ยวค่อยย้ายพี่
เขาหลวงอำเภอวังสะพุง
อ่า
จังหวัดเลย
กะบ่ไกลจากบ้านมาฮอดโรงพยาบาลประมาณเกือบ20กว่าโลแค่นั้นแหละ
แล้วทุกวันนี้อยู่หอหรืออยู่ที่บ้านนะคะ
อยู่หอถ้าหยุดก็กลับบ้าน
ส่วนใหญ่ก็อยู่หอ
ใช่ใช่
ถ้าวันหยุดก็จะกลับบ้านอยู่
ไม่บางทีผมก็บ้าน
ก็พอๆกับแม่จันไปนี่ไปในเมืองค่ะ
เหมือน วันหยุด
อุ๊ยตอนแรกไกล
บางที
<laughs> แต่เที่ยวทุกเที่ยวบ่อยเริ่มไม่
ไปเช้าเย็นมันก็มี
เออเข้าไปเข้ามาแป๊บเดียว
ไกลละ ขับไปขับมาแป๊บเดียว
อันนี้25 โล
อืมอันนี้มันคือทางลัดไงทางลัดมาจากสวนแต่ถ้าทางตรงนี่ว่าที่ออมเนี่ยกะสิโค้งกะสิเกือบ30เกือบ40โล
อ๋อ อ๋อมันมีทางโค้งทางนี่อีกเนาะ
ใช่อันนี้มันตัดออกมาทางอีกทางหนึ่ง
โรงพยาบาลเมืองเลยลาม ถามหาให้เรื่องตีกัน <laughs> เป็นโสดเป็นโสดอยู่เหรอคะพี่ปุ๊โสดไหมคะ
นี่มันออกคลิปไงออกคลิป
โสดบ่ตอนนี้โสดบ่ไปได้แล้วหึ
<laughs> ผัวไม่อยู่แสดงว่าโสด
อาๆ
โสดอยู่นะ
ไม่อยู่ในลานสายตา
ใช่ไม่อยู่ในลานสายตาก็แสดงว่าโสดแล้วเมื่อกี้ลานสายตากวาดดูแลวโสดค่ะ
ช่วงตรงนี้เอฟเฟกต์ใส่บาร์เลยนะ
ถ้าไปเลยต้องไปเว้าแบบสำเนียงเหมือนอีแต่ละพื้นที่สำเนียงอีบ่คือกัน
ใช่ใช่เพราะวันนั้นไปที่ภูเรือก็เป็นอีกสำเนียงห
ไม่จาก
อาใช่สำเนียงภูเรือสำเนียงวังสะพุงสำเนียงคนในเมืองนี่อีแตกต่างกันเราอีฟังออกเลยว่าอ้าวสำเนียงนี้มาจากทางโซนตำบลใดมาจากโซนใดจังซี้นะเราอยู่พู้นนะ
นึ่ง แต่ว่าสำเนียงเนี้ยเหมือนคนอำเภอคอนสารเลยอะสำเนียงคล้ายๆกันเลยกับวังสะพุงนะ
คนซ่านไอ้ชัยภูมิ
คอนสารอยู่ชัยภูมิจะพูดสำเนียงเหมือนคนเลยค่ะฝั่งนั้นอะมันติดเลย
แต่ส่วนใหญ่ได้ยินแต่เขาว่ามันอีเป็นคล้ายๆสำเนียงไทยเวียงจันทน์
คนเลยจะพูดเหมือนคนเวียงจันทน์นะ
มันมี
จริงๆแล้วอะ
สำเนียงเห็นคนที่ทางฝั่งพู้นมาที่เลยรามน่ะเขาสิว่าสำเนียงคล้ายๆกับแห่งทางพู้น
ใช่
เวลาพูด
แล้วที่บอกว่าภูไทยภูไทยนี่คืออะไร
ภูไทยนั่นเป็นพวกกาฬสินธุ์พวกนี้นะ
เออ
ไม่ใช่ให้ถามเขา
อ๋อ
เลยเลย
ตกลง
<laughs>
เลย
จะต่อ
ที่เป็นที่เขาเรียกว่าคนภูไทยเนี่ยนะคะ
เอาเลยบ่มีภูไทยเดะล่ะ
ไม่มีแล้วเป็นจังหวัดอื่นจังหวัดอื่น
แม่นๆนอกจากแบบว่ามันแต่ละพื้นที่ถ้าพี่รู้นะอีสานแต่ละพื้นที่แค่นั้น
อืม
สำเนียงส่วนใหญ่ก็เป็นเขาเรียกไทเลย
ไทยเลย
เออ
ไทยเลยเขาจะมีภาษาของเขาอยู่แล้ว
ใช่ไทเลยภาษาบ้านจังหวัดเลยนี่บ่ค่อยคือผู้ใด
ไม่เหมือนใครจริงๆแหละ
อืม แล้วอะไรที่เป็นขนมเส้นอะไรที่เส้นใหญ่
ข้าวปุ้นนะ
ขนมขนมซาวขนมเส้นซาวน้ำเหรอ
ข้าวปุ้นข้าวต้มฮ้อน
เขาเรียกขนมฮ้อน
เออ
เอามอโทรศัพท์อมไปไว้ไหนวะเนี่ย
ๆขนมฮ้อน
อมอม
อ๋อนี่
นี่ก็ขนมเส้นข้าวต้มฮ้อน
เส้นใหญ่ๆนั่นเนาะ
ไอ้นั่นดองแดง
อ๋อนั่นเราแดงอ่ะ
ดองแดงที่มีเส้นอ้วนๆแล้วก็ไก่
ดองแดง อ๋อเหมือนเส้นลอดช่องอ่ะ
เออดองแดงแล้วก็ไก่โอ๊กคือหัวใหญ่ๆเป็นก้อนๆเขาเรียกไก่โอ๊ก
ใช่ไหม หัวใหญ่
แต่ว่าชอบกินดองแดง
ๆดองแดง
มันจะหนึบ
อืม
แต่ว่าเขากินกันไม่ยาขนมจีน
ๆอันนี้คือข้าวปุ้นคือข้าวเส้น
อืม
ข้าวปุ้นคือขนมเส้นนั่นแหละขนมจีนเนาะ
อืมข้าวต้มฮ้อนแล้วก็น้ำข้าวต้มฮ้อนก็อีแต่ละพื้นที่ก็บ่คือกันถ้าเป็นทางเชียงคานก็อีเป็นน้ำปลาพริกแล้วก็น้ำตาล
ปรุงแค่นั้นเลย
คือเป็นน้ำข้าวต้มเส้นแต่ถ้าไปทางอีกหนึ่งก็เป็นน้ำหวานคือเป็นแบบน้ำกระเทียมสด
น้ำกระเทียมดองพริกสด
บ้านๆจักหน่อยแค่นั้น
เอากินง่ายเหมือนกันเนาะเขาไม่ต้องต้มทำน้ำยงน้ำยาอะไรเลยเนาะ
ไม่ๆแล้วแต่บางทีก็มีตีนไก่
อืม
แค่นั้นน่ะ
แล้วไอ้ที่เขาต้มน้ำปลาร้าซาวใส่พริกใส่อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นจากที่ไหนไม่รู้ <laughs> ทำน่ากินอยู่
ยำเปล่า ยำนมจีนหรือเปล่า
เขาเรียกขนมจีนน้ำปลาร้าเขาเรียกเงี้ย
มันตำมันคล้ายๆตำหรือเปล่าเริ่มปรุงอะมีข้าวต้มเส้นร้อนๆแล้วก็เอาน้ำปลาร้าเอาพริกเอาเกลือมาใส่คลุกๆๆแล้วก็กินเลย
ใช่ไหม ประมาณนั้นแหละแต่ว่าเขาเอาปลาร้าไปต้มต้มเป็นน้ำปรุงใส่พวกผงชูรสพวกน้ำตาลอะไรเงี้ยค่ะก่อนแล้วก็ตักใส่ขนมจีนแล้วก็เอาพริกป่นโรยอีกทีนึงแล้วก็ใส่ผักใส่ต้นหอมผักชี
อา แต่ถ้าแบบพื้น บ้านๆคือสิเป็นข้าวต้มอันนี้คือเป็นข้าวต้มหั้วน่ะที่เป็นหั้วขนมจีน
อืมอืมหัวขนมจีน
อาใส่น้ำปลาน้ำตาลพริกเท่านี้น่ะแล้วก็เหยาะขยำๆแล้วก็กินได้เลยอา
กินเลย อันนี้คือเป็นอาหารทางพื้นบ้านของแต่ละพื้นที่เนาะ
ใช่
ขนาดว่าจังหวัดเดียวกันก็กินไม่เหมือนกันนะ
แล้วแต่ละคน บางคนก็ใส่น้ำปลาใส่แค่นี้บางคนก็ใส่ปลาร้าเข้าไปเสริม
อืมแล้วแต่ความชอบของคนอีกต่างหากแล้วก็วันนี้อย่างอาหารเหนือค่ะแกงขนุนน่ะของครัวนันทิยานี่ที่ทำให้กินน่ะเป็นไงบ้างรสชาติ
แล้วแต่อืม อร่อยแซ่บๆไม่
เคยกินไหมคะแบบนี้เคยกินไหมไม่เคยกินเนาะลาบเหนืออีกเนาะก็ยังไม่เคยกินเคยกินอยู่มั้งลาบเหนือ
ไม่ แล้วมันจะกิน
แต่ว่า
กินแต่บ่เคยใส่มักแกว้งบักแขว้ง
มะแขว่น
อืมบักแขว้งไม่เคย
มะแขว่น
แต่ถ้าอีสานใช่ไหมไอ้ขนุนน่ะก็ใส่ปลาร้า
แกงใส่ปลาร้าเพียวๆแล้วก็ใส่
อา อาใส่ไอ้พวกเครื่อง
ชะอมนิดนึงให้มันได้กลิ่น
ใช่ จะไม่มีแบบเผ็ดจะกินแบบจืดๆนิดหนึ่ง
อันนี้เครื่องเขาจะเยอะกว่า
อา
เขาใส่มะเขือส้มใส่ อย่างก็ผักอีเลิศอะใบชะพูนะเอาอย่างก็
อืม ลาบอีสานก็เป็นถ้าลาบหมูก็บางทีก็ใส่ปลาร้าไปด้วย
ผักละ ทั้งบ้านพี่ใส่ปลาร้าด้วยเหรอ
ส่วนใหญ่ลาบจะเน้นใส่ปลาร้าหมดแล้วแต่บางคนหนักเบา
อ๋อ
แล้วแต่คนชอบ
หนูเพิ่งรู้นะเนี่ยความรู้ใหม่เพราะบ้านหนูอยู่ชัยภูมิลาบไม่ได้ใส่ปลาร้าแต่ว่าทางบ้านพี่เขาใส่ปลาร้าด้วยใช่ไหม
ใช่
ลาบเสร็จไปแล้ว
เป็นบางคน
ใช่
อืม
บางคนถ้าแบบกินรสกลางๆหรือแบบออกกลางๆหน่อยก็คือไม่ใส่ใส่แบบบางคนก็ใส่นิดนึงพอได้กลิ่น
อืม
แต่บางคนถ้าเขาชอบเพื่อนก็ใส่ไปเลย
เรายังไม่เคยชิมว่าเวลามันใส่ปลาร้ารสชาติจะเป็นยังไง
บางคนเพื่อนใส่ก็ใส่แต่บางคนมันก็นั่นน่ะบางทีปลาร้าทีเนี้ยเขาปรุงมาแล้วเขาปรุงเสร็จสรรพเรียบร้อยบางทีไม่ใส่ไปบางทีไม่รู้เลยเป็นปลาร้า
มันนัวแล้วไง <laughs> รสชาติคือกลิ่นปลาร้ามันเบาลงอ่ะแล้วก็เลยดูไม่ออกละชิมแล้วไม่รู้ว่ามีปลาร้า
เพราะปลาร้าที่เขาแพ็คขายส่งนี้มันจะรสชาติต่างกับปลาร้าที่แบบว่าเขาขายตามบ้านเออที่ขายตามบ้านที่เป็นถุงๆน่ะ
ที่เราหมักเอง ใช่ใช่ค่ะ
กลิ่นอันนั้นจะแรงกว่าแล้วก็จะนัวกว่า
ใช่แถวบ้านเราเวลาเขาหมักขายเองมันจะนี่กว่าเนาะ
แต่นี่ 2 ทุ่ม
ใช่
สองภาษาเนี่ยภาษาที่
นั่งอะไร
อืม
หรือว่าถ้าคือตอนเกิดมาอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยก็ทำไมเขาพูดภาษาลาวที่แถวบ้านอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
นี่ย้อนเลย
ใช่ไหม
เกิดมานี่ก็คืออยู่ในเมืองไทยเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ใช่
น้องไม่ได้ลักลอบมาจากเขมรนะน้องเป็นคนไทย
ใช่ เป็นคนไทย
คือ
อืม
แต่ว่าไม่ได้เกิดโรงพยาบาลแค่นั้นเอง
ใช่แล้วก็ไม่มีบัตรแค่นั้นเอง
เอาสมัยก่อนเขายังมีข้อตำแยอยู่เหรอ
ใช่หนูคลอดตำแย
โอ้
ส่วนพี่หนูคลอดโรงพยาบาล
เอา <laughs> นี่
ใช่ <chuckles> หนูคลอดตำแย
แฮมเกิดก่อนคลอดโรงพยาบาลน้องคนกลางได้คลอดแบบหมอตำแย
ใช่
ก็คือเดี๋ยว
สงสัยไปโรงพยาบาลไม่ทันละมั้ง
ใช่น่าจะไม่ทันเพราะ
เท่าไหร่
อืม
เหมือนจะช่วง
ใช่
น่าจะลำบากช่วงแบบ
ถ้าเลยจากหมอไปพี่คือแบบสู้ๆมาก
ถนนหนทางอะไรเงี้ยค่ะ
อืมไปไม่ทันเนาะก็เลยคลอดเองที่บ้าน
น่าใช่น่าจะไปไม่ทันใช่
หมดแล้วใช่ไหมครับ
ยังทันนะเนี่ยรุ่นเนี้ย
ใช่ <chuckles>
คลอดแบบหมอตำแยนี่ยังทันอะ
ใช่ค่ะ
ใช่เรียมทัน
ใช่
เรียมยังไม่ทันสิเรียมโบราณแล้วข้อกับหมอ
ใช่
แล้วนั่นน่ะ
ตำแย
ใช่
เธอเกิดโรงพยาบาล
ใช่นี่ไปเกิดโรงพยาบาล
แฮมเกิดโรงพยาบาล
เกิดก่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออใช่
<laughs>
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอายังไงพูด
แฮม ฉันว่าเธอฉันว่าเธอไม่ไหวแล
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องตำแยตั้งแต่ตอนข้างบนลงมา
้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ข้างล่างไหม
ใครเกิดก่อนใครไงเอา
อันนี้พี่สาวและน้องชายหรือว่าไง
เออบางทีอันนี้อาจจะคลอดเองอะแม่ทำคลอดเองอันนี้ยังมีหมอตำแยมาช่วย
อันนี้บอกว่าน้องโบราณ
ใช่
งงงงง
ตัวเองเกิดโรงพยาบาลน้องเกิดกับหมอตำแย
ลืมลืมลืม
แต่ตัวเองน่ะแก่กว่านะ
เอองงนะ
ใช
<laughs> งงไม่ใช่หรอกมันเมาแล้ว
่ <chuckles>
<laughs> มันเริ่มสับสน พูดจาเริ่มสับสนแล้วอะ
เฮ้ยอย่างน้อยก็สติสัมมาชัญญะ
แล้วงี้คนในหมู่บ้านก็ส่วนใหญ่ไม่ใช่เหรอถ้าเกิดก็คือแบบทั้งหมดนี่พูดภาษา เขมรได้หมดเลยไหม
ภาษาบ้านนะภาษา
ในหมู่บ้านเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
มันก็คือเป็นภาษาถิ่นไงเนาะเป็นภาษาท้องถิ่น
ใช่ภาษาถิ่นส่วนมากจะเป็นพวก คนแก่หรือพวกผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเขาจะ
อ๋อคือคนสมัยก่อนๆเขาก็ยังจะพูดกันอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มพูดภาษากลางอะไรแทรกเข้ามาแล้วก็ภาษาอาจจะมีภาษาท้องถิ่นแบบสอดแทรกบางคำอะไรอย่างงี้เนาะ
พูด ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะบางคำ
อืม
เหมือนหนูก็พูดได้บางคำ
อืม
ใช่
แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดว่านานๆไปเนี่ยเนาะ มันอาจจะหายไปเนาะเพราะว่าคนรุ่นใหม่ๆเขาแบบไม่
ใช่
แล้วไอ้สันก็คนเหนือปะหรือว่า
ค่อยพูดกันแล้ว
ใช่ค่ะ
คนหนองคาย
คืออาจจะพูดแค่บางคำอะไร
ไอ้สัน
บางคำใช่
อย่างเงี้ย
เออ
บางคำหนูก็นึกไม่ออกนะคะว่ามันเรียกมันใช้คำว่าเรียกว่าอะไรอะไร
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้เอามาใช้ในชีวิตประจำ
เราไม่ค่อยใช่
เอ้าแล้วไม่รู้ว่า
วันด้วย
ใช่ค่ะ
คนหนองติกับสามสี่นะ
แล้วปีนี้อายุถึง 19 หรือยัง
เกินแล้วค่ะ
เท่าไหร่
ไอ้ที่อยู่อมันมีสองคนนะพี่
ปีนี้ 31 แล้วค่ะ
31 แล้วนะ
ไม่ใช่ ไอ้คน
ห่างจากแฮมกี่ปีนี่
แสดง
2 หรือ 3 ปีนี่แหละค่ะ
แฮม34อะ33
ก็ไม่เคยเห็น
ใช่
แล้วครอบครัวอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ครอบครัวหนูเหรอคะ
ใช่
อยู่สุรินทร์นะคะ
อยู่สุรินทร์
แฟ
แม่
นครอบครัวมีลูกมีเต้าอะไรเนี่ย
แฟนอ๋อไม่มี ไม่มีค่ะ
แต่ว่า น้องเดียมไม่มีแฟน
โสด
โสด
ใช่ค่ะ
โอ้ยในวงนี้มี
ได้
นี่โสด
นี่หันมาทางนี้เนี่ยนั่นก็โสดนั่นน่ะนั่นก็โสด
เข้าเรื่องแล้วครับ
เสื้อเขียวนั่นก็โสด
เสื้อเขียวนี่ก็โสดใช่ไหม
เนี่ยนะ
โสดโสดมานานแล้ว
เสื้อเขียวนี่ก็โสดแล้วอันนี้ก็
รุ่นไอ้สัน
เออ
โสดใช่ไหม
มันมาคู่กันเลย
โสด
อืม
สองคนน่ะ
โสดมาก
อืม
โสดโปรดจีบเลยประมาณนี้
ไม่ถามไม่คิดจะมีครอบครัว
ขึ้นเบอร์ไว้ข้างล่าง
<laughs> อุ้ย
เหรอ
จะขึ้นเบอร์ไว้ให้ข้างล่าง
อ๋อ โอ้โห
สนใจติดต่อเดี๋ยว add ไลน์มาที่เบอร์ใต้ลิงก์นี้เลยนะคะ <laughs> คิดว่าในภายภาคหน้านี่อยากจะมีครอบครัวไหมจะมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บล็อกได้เลยค่ะ
หรืออยากจะอยู่เป็นโสดอะไร
หรือว่าอยากจะอยู่คนเดียวอย่างนี้สบายใจกว่าอะไรอย่างเงี้ย
มันคนละ feel นะลองดูไม่ลองไม่รู้
อ๋อ
<laughs> พี่ปู
คำถามที่ยากมากเลย
แต่ว่า <laughs> ใช่ยากมากเลยค่ะ
ใช่ไหมอ้อมมันต้องลองดูนะ
แต่ว่าตอนนี้
เรียมก็ไม่ต้องตอบ
อยู่
เออ
แบบหลักการตามคำถามมาก็ปะมาก็ได้เอาแบบ
เออ
เออโอ้เดี๋ยวก็
ถ้าจะมาก็
เออ
แต่งแล้วค่ะอย่างเงี้ย
มามา มาตอนไหนก็น่าจะตอนนั้นนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวลิ้นพันกันอะไรไหมเฮ้ยเดี๋ยวขยี้อีกขยี้อีก
อืม แล้วผู้ชายในสเปคนี่เป็นแบบไหน
ขยี้
เขินแรงมาก
<laughs> ไม่มีแล้ว
ขยี้อีกขยี้อีก
ไปแกล้งน้อง
ไม่มีแล้ว
เป็นแบบเกาหลีขาวๆอย่างนี้ใช่ไหมโอป้า
ไม่ค่ะ
อันนี้
หน้าร้อน
ผู้ชายในสเปคกับในความเป็นจริงที่ได้มันไม่เหมือนกันเลยนะ
มันไม่เหมือนกัน
สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้
กับสิ่งที่ได้ มันไม่เหมือนกัน
เอาสรุปน้องก็ยัง
แล้วก็ มันไม่เหมือนกัน
สรุปว่าน้องเลียมเนี่ยอายุ31ปีก็ยังโสดอยู่นะคะ
มันไม่รู้ผู้ชายก็คิดเหมือนเราไหมนะ
ตอนนี้ยังไม่ชายตามองใครเพราะว่ายังสนุกกับการใช้ชีวิต
ค่ะ
มองอยู่
ความเป็นโสดอยู่
ใช่
มองอยู่
แล้วก็
อีสานร้อนอบอ้าวพี่อ้อม
ไม่ได้รีบร้อนคือไม่ได้เร่งรีบมาตอนไหนก็ตอนนั้นอืม
เคยมา
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ยังโสดอยู่
ร้อนบ้านเราก็ร้อน
แต่ตอนนี้ก็ยังโสด
ใช่
ร้อนแบบ
อยู่
ยังโสด
ร้อนแบบอ้าว
เออ
ย้ำคำยังโสดอยู่
ยังโสดอยู่
ยังโสดอยู่นะ
หันไปทางโน้นแล้วโสดมานานยัง
ที่เลยก็น่าเที่ยว
แล้วโสดมานานหรือยังคะ
ช่วงหน้าหนาว มันเป็นที่เที่ยวเยอะแล้วก็อากาศมันกำลังสบาย
อืมน่าจะนานแล้วค่ะ 7-8 ปีมั้งคะ
โอ้7-8 ปีแล้วอะอยู่คนเดียวมา7-8
ใช่ค่ะ
ปีแล้วอะ
พาไปทำตา
ใช่
อืม
มันก็เลยแบบ
ชินแล้วเนาะ
ชินใช่ค่ะมันก็
ใช่อย่าง
ชิน
โอเคชินแล้วสงสารน้องบ้างเถอะยิงคำถามอะไรก็ไม่รู้น้องเขิน
ก็
แบบ
เออใช่
รสชาติเป็นยังไง
วันนี้กินอาหารเหนือเป็นไงบ้างเห็นวันนี้
อ๋อ
ภูเรือก็จะเหมือน
ชอบกินมากคือแกงขนุนเนี่ยอยู่ที่บ้านเขาทำ
ภูสิงห์
ใช่
อย่างนี้ไหม
ไม่ค่ะ
อันนี้เป็นรสชาติใหม่เลยใช่ไหมที่ไม่เคยกินแล้วมันถูกปากใช่ไหม
ใช่
แต่ภูเรือใช่
ใช่ค่ะมันอร่อย็
แล้วก ลาบเหนือก็ยังไม่เคยกินเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ชิมเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรก
จะลม
ก็อร่อย
เออมีลาบเหนือกับแกงมะหนุนที่น้องเคยกินครั้งแรก
แกงขนุน
ถ้าชอบกินขนาดนี้อนาคตอาจจะได้เป็นสะใภ้เหนือก็ได้แล้วใครจะไปรู้
เอฟเฟกต์มาแล้วตรงเนี้ย
ใช่ปิ้ว
เอฟเฟกต์มาแล้ว
<laughs> ติ้วเออติ้วใช่ติ้วติ้วละติ้วละมีตบมุกด้วยนะ วันนี้เราก็พาน้องเรียมไปเที่ยวหลายที่แล้วค่ะ ไปภูชี้ฟ้าแล้วก็ไปไหว้พระที่วัดร่องเสือเต้น แล้วก็ที่วัดห้วยปลากั้ง แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คาเฟ่ที่เปิดใหม่อะค่ะ
มัน นานติดมา
ทางเข้าวัดห้วยปลากั้งพอดีก็ลลิตาคาเฟ่ เสร็จจากนั้นก็มาอยู่ตรงนี้ค่ะที่แม่จัน แต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวน้องเรียมจะกลับกรุงเทพละ น้องเรียมคนนี้แหละค่ะที่เราไปรับที่สนามบินในคลิปก่อนที่เราทำคลิปไว้นะคะ แล้วพรุ่งนี้น้องเรียมจะกลับเนี่ยกลับยังไงนะ
นั่งเรือกลับ
เครื่องค่ะนั่งเครื่อง
เครื่องเรือหางยาว
นั่งเครื่องบิน
อ๋อเครื่องบินโอเค
เครื่องบินค่ะ
นั่งเครื่องบินกลับ เที่ยวประมาณกี่โมงนะคะ
ใช่ ประมาณบ่าย 3:30ค่ะ
อ๋อ ประมาณบ่าย 3:30ก็เดี๋ยวพี่อ้อมไปส่งช่วงบ่ายๆค่ะเออแล้วมีโอกาสครั้งหน้าเนี่ยจะมาเที่ยวที่เชียงรายอีกไหม
ใช่ค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อยากมาอีกค่ะ
ถ้ามีโอกาสโทรหาพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยว
<laughs>
มีที่ที่ต้องไปอีกเยอะเลย ภูชีดาว ผาตั้ง ดอกพญาเสือโคร่งก็ยังไม่เห็นตอนบานเลย มาผิดเวลาไปหน่อยมันร่วง
เอาพญาเสือโคร่งไปดูต้นมัน
มีแต่ต้น <laughs> ไปดูต้นมัน
โอ้มีอีกหลายที่ในเชียงรายอ่ะที่เที่ยวอ่ะ คราวหน้าเราก็หวังว่าจะมีโอกาสพาน้องเรียมเที่ยวอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณน้องเรียมมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เขินอยู่
ของข้าที่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เขิน เขินกันเอง สำหรับวันนี้ก็สิ้นสุดการเดินทางมาอยู่ที่แม่จันค่ะ ที่อำเภอแม่จันค่ะ ทานข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อย ต้องขอบคุณพี่อ้อมครัวนันทิยามากๆเลยค่ะ อันนี้คือเป็นเศรษฐินีของแม่จัน
คืออิ่มเลยใช่ไหม
<laughs> อิ่มมากค่ะ แล้วก็รสชาตินี่อร่อยมาก รสชาติภัตตาคาร ครัวนันทิยาอยู่ที่อำเภอแม่จันนะคะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันด้วย รสชาติอร่อยจริงๆค่ะ กินจนอิ่มแป้เลยพุงกางแล้ว <laughs> แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปถัดไป คลิปนี้กิ่งขวัญต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
I've seen a lot of change,
น้องเลียม บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย ค่ะ
been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
<laughs> ขาเครื่องบิน
I've changed for the better this time.
เครื่องบินนี่บอกว่า ระวังมันนิดนึงค่ะนิดนึงค่ะเพราะรถมันหน้าทิ่ม <laughs> กลัวรถ
I thought I would never be fine.
ของรถอะมัน
I strive just to say I'm alright.
โคงเคง
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same
ไม่ใช่ เมาไม่ใช่เมาเมารถจ้า เมารถเมาเรือเมาเครื่องบินเมาทุกอย่าง
as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
เออพี่อ้อมไอ้ ที่บอกว่า
The past is where it stays,
เราได้น้องเรียม มาซื้อที่แถวๆนี้
way back a year ago.
มันบอกว่าให้มาซื้อที่แถวๆนี้แบ่งแถวนี้ แต่ว่าถ้าเขาพูดก็พูดเหมือนอ้อมก็ลั่นพูดค่ะ
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อย แล้ว
The past is where it stays,
ทุกคนอิ่มกันหมดละ
way back a year ago.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน แต่ละคนแบบมาจากต่างถิ่น เราก็เลยอยากรู้ว่าภาษาถิ่นของแต่ละพื้นที่ เขาคุยกันยังไง เราอยากรู้ภาษาถิ่นนะคะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาพูดว่ายังไง อย่างน้องเรียมนี่มาจากสุรินทร์ เขินไมค์อีกแล้วน่ะ
Way back a year ago.
ยิ้มอย่างเดียว